อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะมะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้ก็มาเจอกับคุณครูพัชรีอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นป.1 นั่นเองค่ะ วันนี้คุณครูจะมาสอนเรื่องการลบนะคะ การลบคืออะไร เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ เรามาดูความหมายของการลบกันนะคะ การลบก็คือการหักจำนวนหนึ่งออกจากอีกจำนวนหนึ่ง หรือการเปรียบเทียบจำนวนสองจำนวนค่ะ ซึ่งผลต่างที่ได้จากการลบเรียกว่าผลลบนะคะ และเราก็จะใช้เครื่องหมายลบแทนการลบนั่นเองค่ะ นักเรียนก็เข้าใจความหมายของการลบไปแล้วนะคะ ต่อไปเรามาดูตัวอย่างของการลบกันนะคะ ตัวอย่างของการลบก็คือ 5 ลบ 2 เท่ากับ 3 อ่านว่า 5 ลบ 2 เท่ากับ 3 ตอนนี้เรารู้ทั้งความหมายของการลบ แล้วก็ตัวอย่างการลบกันแล้วนะคะ ต่อไปเราไปดูแนวคิดเกี่ยวกับการลบ ถ้าโจทย์เป็นอย่างอื่น อย่างเช่น โจทย์เป็น 7 ลบ 5 10 ลบ 9 8 ลบ 4 เขาจะมีวิธีการหาอย่างไร วันนี้คุณครูก็จะใช้วิธีในการหาการลบนะคะ หรือแนวคิดในการหาการลบ 2 แนวคิดนั่นเอง พร้อมหรือยังคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เราไปดูแนวคิดที่ 1 กันนะคะ และแนวคิดที่ 2 กันค่ะ เรามาดูแนวคิดที่ 1 กันนะคะ 7 ลบ 5 เท่ากับเท่าไหร่ คุณครูจะใช้วิธีการวาดรูปในรูปที่คุณครูชอบเลยนะคะ ซึ่งในนี้คุณครูจะใช้วิธีการวาดรูปแอปเปิลนั่นเองค่ะ โดยคุณครูจะวาดรูปแอปเปิลทั้งหมดนะคะ 7 ผลแทนเลข 7 นั่นเองค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 และเราก็สามารถตกแต่งแอปเปิลของเราให้สวยงามได้นะคะ คุณครูจะเพิ่มใบสีเขียวให้กับแอปเปิลเพื่อให้ดูสมจริงนั่นเองค่ะ แอปเปิลทั้งหมด 7 ผล จะแทนด้วยเลข 7 นั่นเองนะคะ หลังจากนั้นลบไป 5 คุณครูก็จะใช้วิธีการกากบาททับลงบนแอปเปิล 5 ผล เพราะว่าลบไป 5 นั่นเองค่ะ เริ่มนะคะ กาผลที่ 1 2 3 4 และ 5 ซึ่งจะเหลือแอปเปิลที่ยังไม่ได้กาทั้งหมด 2 ผล เป็นคำตอบนั่นเองค่ะ 7 ลบ 5 เท่ากับ 2 แนวคิดที่ 1 ไม่ยากใช่ไหมคะ ต่อไปเรามาดูแนวคิดที่ 2 โดยคุณครูจะเขียนโจทย์ก็คือ 5 ลบ 4 เท่ากับเท่าไหร่ รอบนี้คุณครูจะไม่วาดรูปนะคะ แต่คุณครูจะใช้วิธีการขีดเส้น ซึ่งง่ายใช่ไหมคะ ขีดเส้นนักเรียนก็ทำได้ง่ายๆ โดยคุณครูจะขีดเส้น 5 เส้น แทนเลข 5 นั่นเองค่ะ 1 2 3 4 5 หลังจากนั้นลบไป 4 เราก็จะลบเส้นออกไป 4 เส้นค่ะ 1 2 3 4 ก็จะเหลือเส้นที่ยังไม่ได้ขีดอยู่กี่เส้นคะนักเรียน 1 เส้น ซึ่งเป็นคำตอบของโจทย์นี้นะคะ ตอบ 1 นั่นเองค่ะ ต่อไปเราก็มาดูวิธีการแก้โจทย์ปัญหา และวิธีการเขียนประโยคสัญลักษณ์ว่าเขียนอย่างไร แล้วก็มีแนวคิดในการหาคำตอบอย่างไรบ้าง เราไปดูกันเลยค่ะ วันนี้เรามาดูการแก้โจทย์ปัญหากันนะคะ โจทย์มีอยู่ว่ามานีมีส้ม 5 ผล แบ่งให้เพื่อน 4 ผล มานีเหลือส้มกี่ผล ซึ่งในใบกิจกรรมนักเรียนจะต้องเจอวิธีการเขียนประโยคสัญลักษณ์ วันนี้เรามาดูกันว่าการเขียนประโยคสัญลักษณ์เกี่ยวกับการลบเขียนกันอย่างไร ไหนมีนักเรียนคนไหนเขียนประโยคสัญลักษณ์เป็นบ้างแล้วคะ เริ่มนะคะ ประโยคสัญลักษณ์ก็คือ โจทย์บอกว่ามานีมีส้ม 5 ผล เราก็จะใส่นะคะเลข 5 แทนส้มจำนวน 5 ผลนะคะ แบ่งให้เพื่อน 4 ผล การแบ่งหมายถึงจำนวนส้มลดลง เพราะฉะนั้นเราใส่เครื่องหมายลบ 4 ค่ะ และนักเรียนอย่าลืมเครื่องหมายเท่ากับสี่เหลี่ยมด้วยนะคะ ซึ่ง 5 ลบ 4 เท่ากับสี่เหลี่ยมที่เราเขียนทั้งหมดนี้ เราเรียกกันว่าประโยคสัญลักษณ์นั่นเองค่ะ ต่อไปเรามาดูแนวคิดหรือวิธีคิดในการหาคำตอบกันนะคะ คุณครูจะใช้วิธีการวาดรูปส้มจำนวน 5 ผลนะคะ 1 2 3 4 และ 5 ส้ม 5 ผลที่คุณครูวาด แทนจำนวนส้ม 5 ผลในประโยคสัญลักษณ์ตัวแรกนะคะ หลังจากนั้นแบ่งให้เพื่อนไป 4 ผล คุณครูก็จะลบออกไป 4 โดยใช้วิธีการขีดถูกบนตัวส้มนะคะ 1 2 3 4 ก็จะเหลือส้ม 1 ผลที่ยังไม่ได้ขีดนะคะ ก็เป็นคำตอบของโจทย์ปัญหานี้นะคะ เดี๋ยวเรามาทวนอีกทีนะคะ โจทย์บอกว่ามานีมีส้ม 5 ผล แบ่งให้เพื่อน 4 ผล มานีเหลือส้มกี่ผล คำตอบจากโจทย์ปัญหานี้ก็คือ มานีเหลือส้มทั้งหมด 1 ผลนั่นเองค่ะ
เป็นไงกันบ้างล่ะคะ การลบไม่ยากอย่างที่คิดเลยใช่ไหมคะ นักเรียนก็เข้าใจเกี่ยวกับการลบแล้วใช่ไหมคะ อย่าลืมทำใบงานที่คุณครูสั่งด้วยนะคะ มีทั้งโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับการลบและก็การลบนะคะ และสุดท้ายนี้คุณครูก็ฝากเหมือนเดิม นักเรียนต้องขยันอ่านหนังสือ เป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่ แล้วก็ช่วยงานคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับวันนี้คุณครูพัชรีก็ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย